สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลยฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือไลฟ์สตรีมสดเกม Free Fire ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยืนที่เดิมนะครับ ห่างๆหน่อยนะ วันนี้ดูดิ มาไหม ชุบ โย โย ไม่จะกิดไม่สะกิด โย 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 ไม่มาแฮะ เอามา เอามาเอ้ยโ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 ย ไม่มาครับ โอ้โห โอ้โห พลาดอีกแล้วอ่ะ ต้องไปแล้วล่ะคุณผู้ชม <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ